สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาทำคลิป setting Battlefield 6 ครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยผมแนะนำให้เข้าไปในโหมด Initiation Breakthrough หรือว่าจะ Firing Range ก็ได้ให้เข้าไปก่อน แล้วค่อยไป setting ในนั้นจะดีกว่า ซึ่งไอ้ Initiation Breakthrough เนี่ยมันอยู่ใน Training Ground คือมันคือยิงกับบอทเว้ยมันคือห้องบอทเราไป setting ไอเนี่ยเราจะได้เห็นภาพจริงๆ หรือว่าแบบ setting จริงๆเลยว่า setting แล้วเป็นยังไง ดีกว่ามา setting ตรงหน้าเมนูเนาะก็ไปเริ่มกันเลย เอาล่ะ พอเข้ามาในเกมปุ๊บ เรามาปรับ setting กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ accessibility เนาะ อย่างแรกครับ เมนู narration เมนู narration เนี่ยก็คือไอ้ที่มันพูดว่าแบบเอ้ย เราเลื่อนไปแล้วมันแบบมันอ่านให้ว่าคืออะไร ก็ปิดเนาะ subtitle ถ้าใครชอบ subtitle ก็เปิดครับ อันนี้มี setting subtitle แต่ผมก็ปรับเป็น default ไว้ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเนาะ master volume ก็เสียงครับ เวลาปรับเสียงผมแนะนำให้ปรับให้ได้ยินเสียงเท้าให้ได้ หรือก็คือปรับให้มันดังที่สุดเท่าที่จะดังได้ แต่ไม่ดังเกินจนปวดหูคือถ้ามันดังเกินไปแบบเล่นไปนานๆแล้วปวดหูแสดงว่ามันนานไป อ่ะ ต่อมา tinnitus tinnitus นี่คือเสียงวิงครับ คือเสียงวิงเวลาแบบโดนระเบิดปาอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน สามารถคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่เข้าใจเนาะ แต่ผมจะปรับไว้ประมาณ 10%กับ 5,000 ต่อมาก็ Graphic Quality Setting อันนี้เป็น Color Profile นะ ผมไม่ได้ปรับอะไร อันนี้สำหรับตาบอดสี World เนี่ยผมปรับเป็น default 50 ไว้ Camera Effect ตรงนี้สำคัญครับ ต้องปรับไม่งั้นแบบ โอ้โห เล่นแทบจะไม่ได้เลยก็คือ World Motion Blur ปิดไปเลยครับ Weapon Motion Blur ก็ปิดไปเลย Infantry HUD Motion ก็ผมปิดไว้ มันคือเวลาที่เราวิ่งแล้วพวก HUD มันขยับครับ Camera Shake ต่ำสุดเนาะ อันนี้มันลดได้ต่ำสุดแค่ 50 แล้วก็อันนี้ทุกคนเปิดสำหรับคนที่แบบ motion sick อันนี้ช่วยได้เยอะเลย คือเวลาวิ่งแล้วแบบหัวมันโยกอะ่ะ เปิดอันนี้แล้วจะช่วยลดได้ Chromatic Aberration กับ Infantry Crosshair Projection ผมก็ปิดเหมือนกัน Chromatic นี่คือพวกแบบสีมันจะฟุ้งๆ เป็นรุ้งๆอ่ะ อันนี้คือเอฟเฟกต์อย่างหนึ่ง ส่วน Infantry Crosshair Projection ก็คือเวลาที่เราแบบวิ่งวิ่งไปแล้วเราแบบเราโยกอย่างเงี้ย crosshair มันจะไม่ขยับเยอะ โอเค Camera Effect เรียบร้อยเนาะ ต่อไปเราไปที่ Control คือ Accessibility มันจะเป็นแบบเหมือนรวมๆ setting ที่ควรปรับอะครับ มันเลยแบบมีหลายอย่างหน่อย ก็ไปต่อกันเลย Infantry Sprint อันนี้ก็กดวิ่งนะผมเลือกเป็น toggle จะได้ไม่ต้องกดค้าง แต่ว่าถ้าใครแบบชอบกดค้างก็ปรับเป็น hold ก็ได้ แล้วมัน tap forward to sprint อันนี้คือกด W 2 ที่แล้วมันจะวิ่ง แต่อันนี้ผมไม่ใช้ Crouch toggle sprint อันนี้คือเวลาเรากดวิ่งเนี่ยมันเกมเนี้ยมันสามารถนั่งวิ่งได้ อย่างนี้ แต่มันต้องกด control พร้อมกับ shift วิ่ง แต่ผมเนี่ยปกติเวลาเราเล่นเกมเวลาเรานั่งอยู่ ถ้ากด shift มันเราอยากให้มันวิ่งมากกว่าเนาะก็ปรับให้เป็นตัว stand แต่ถ้าแบบอยากให้มันนั่งวิ่งก็กดเป็น crouch ก็ได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกๆ ผมก็เลยปรับเป็น stand โอเค vehicle boost อันนี้คือตอนแบบเราเล่นเจ็ตอะไรเงี้ยหรือว่าขับรถชอบกด toggle ทีเดียวแล้วพุ่ง หรือว่าชอบกด hold ผมชอบ hold ก็ผมปรับ hold อันนี้เป็นสไลด์ครับ มันให้ปรับว่ากด C ที่เป็น toggle นั่ง หรือว่า control ที่เป็น hold นั่ง แล้วจะสไลด์ ผมชอบเป็นจริงๆแล้วผมได้ทั้งคู่ แต่ผมปรับเป็น crouch hold ไว้ก็คือต้องกด control เท่านั้นถึงจะสไลด์ อันนี้คือสไลด์ครับ สไลด์เนี่ยตอนแรกอ่ะมันต้องกด Control 2ครั้งหรือว่า C 2ครั้งมันถึงจะสไลด์แต่ถ้าปิดก็จะเหมือนกับคนที่เคยเล่น Apex Legends หรือว่าเกมที่แบบมันสไลด์ได้อะจะถนัดนี้มากกว่าก็คือวิ่งแล้วกด Control หรือว่านั่งมันจะสไลด์เลย อันนี้ซูม toggle หรือ hold เนาะอันนี้ toggle หรือ hold เหมือนกันสำหรับซูมอันนี้เป็นของเครื่องพวกรถอะไรอย่างงี้รถถัง infantry ก็คนเนาะ Steady Scope อันนี้ก็คือกั้นหายใจ พวกคนเล่น sniper อะไรเงี้ยผมชอบ toggle กด shift ตอนที่เราแบบซูมอะกล้องจะนิ่งขึ้น อันนี้ interact and reload อันนี้สำหรับน่าจะสำหรับ controller ครับก็คือเน้น reload หรือว่าเน้นเปิดประตู อันนี้สำหรับ controller ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเพราะว่าผมไม่ได้เล่น controller นะแต่ก็พอจะเข้าใจอยู่เพราะว่าผมเคยเล่น controller ถ้าให้แนะนำก็คงเน้น reload แหละไม่งั้นแบบจะเปิดประตูแล้วแบบจะ reload มันปุ่มเดียวกันอะเออลำบากเนาะ <laughs> อ่ะ interact อันนี้พวกกดนู่นกดนี่เป็น toggle หรือ hold ผมปรับเป็น toggle ไว้ skip revive อันนี้คือกดแบบกดกัดลิ้นตายอะตอนที่เราล้มผมปรับเป็น hold ไว้มันจะได้ไม่ลั่นส่วน request revive เนี่ยผมเป็น toggle คือกดทีเดียวแล้วแบบเหมือนแบบทึบไว้อะมันจะตายช้าลงสำหรับ request revive นะต่อไปคือ mouse breakout ครับ mouse breakout เนี่ยคือเกมนี้มี mechanic ที่ว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ๆ cover แล้วเรากดคลิกขวามันจะ peek ออกไปครับ แล้วการ break out เนี่ยก็คือตอนที่เรากดตั้งขาซ้าย กดเดินออกมาแล้วมันจะออกไวขนาดไหนก็ปรับได้ว่าอยากให้มันออกมาได้ทันทีหรือว่าต้องกดนานๆมันถึงจะออกก็อารมณ์ประมาณว่าแบบการลั่นนะเนาะอันนี้ ก็แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ แต่ผมปรับให้เป็น instant ไว้อยู่ไหนล่ะ control setting เยอะมากสำหรับเกมนี้ Comma Rose กับ scoreboard ที่ผมปิดเฮ้ยผมปรับเป็น hold ไว้ มันน่าจะหมายถึงเวลากด tab เช็คอะว่า scoreboard เป็นไง โอเคสำหรับส่วน control hold toggle เรียบร้อยเนาะ controller อันนี้ผมปิดไว้เป็น controller vibration เนาะก็แบบจอยสั่นปิดตรงนี้สั่นแรงขนาดไหนก็ปรับได้ vibration mix นี่ผมไม่ได้ปรับ โอเค chat อันนี้คืออ่านแชทเนาะให้มันอ่านให้ อันนี้พูดแล้วเปลี่ยนเป็น text chat ก็ปิดไว้เนาะ tutorial ผมเปิดไว้ เราจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง บางทีแบบบางอย่างเราก็ไม่รู้อย่างเช่นแบบกด C หรือ Control 2ทีสไลด์อะไรเงี้ยบางทีมันจะสอน แล้วถ้าเราแบบไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นใหม่ ก็กด reset tutorial ก็ดีครับ มันจะสอนเล่นใหม่หมดเลย พวกแบบที่มันขึ้นเป็น UI อะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้เป็น hint hint ทั้งหลายเนี่ยผมแนะนำให้เปิดไว้สำหรับคนที่เพิ่งเล่น มันจะช่วยอะไรให้เห็นหลายๆอย่างอย่างเช่นเวลาเราจะ peek อ่ะ มันจะมีเนี่ย มันจะมีไอเนี่ย อันนี้คือมันบอกว่าเออถ้าเรากดที่ขวา มันจะ peek ให้ อ้าวไม่ peek ว่ะเนี่ยประมาณนั้น เนี่ย เปิดไว้ดีกว่า ผมมองว่ามันช่วยในหลาย ๆ ครั้งได้เยอะ ping เอยอะไรเอยผมแนะนำให้เปิดไว้ แต่ถ้าใครรำคาญบางอย่างก็ปิดได้ไปดูที่ gameplay gameplay นี่อ๋อ vertical look อะไรงี้เราปิดไว้เนาะ อันนี้คือแบบพลิกด้าน เลื่อนเมาส์ลงเป็นเลื่อนเมาส์ขึ้นอะไรเงี้ย vertical look ก็เหมือนกัน แต่อันนี้ผมปิดของ Jett ไว้ ก็คือเลื่อนขึ้นคือเลื่อนขึ้น เลื่อนลงคือเลื่อนลงเนาะ capture area outline อันนี้บอกว่าเห็นพื้นว่า เอ้ย ตรงนี้เป็นจุด cap อันนี้ก็เหมือนอันตะกี้เลยเว้ย มันแค่มาอยู่ในหน้า gameplay เหมือนใน accessibility เนาะ hold toggle สำหรับคนที่หาสำหรับปรับความเร็วเมาส์ให้เลือกสไลด์ความเร็วเมาส์ที่ Infantry Mouse Aim Sensitivity นะครับ ส่วน Infantry Aim Sensitivity อันด้านบนที่เป็น 40 ตอนนี้คือของ Controller ครับ อันด้านล่างคือของเมาส์เนาะ มีคำนวณให้เรียบร้อยว่าแบบกี่นิ้วในการหัน3 360 คือแบบโอ้ยผมชอบอันนี้มากเลย มันเนิร์ดดิ โอเค double tap forward to sprint ก็กด W 2 ครั้งเนาะเหมือนอันตะกี้ใน accessibility crouch toggle sprint อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือเหมือนใน accessibility ตะกี้ อ่ะ อันนี้อันใหม่สำหรับ walk over sprint ก็คือเราจะวิ่งข้ามพวก barricade เตี้ยๆแบบด้านหน้าเนี้ยก็ต่อเมื่อตอนที่เรากดวิ่งเท่านั้นครับ มันการลั่นเวลาเราจะปีนนะเนาะ อันนี้วิ่งชนประตูแล้วประตูเปิด อันนี้ต้องกดนั่ง 2 ทีถึงจะสไลด์หรือเปล่า อันนี้ parachute เนาะผมปรับเป็น default ไว้ตัว camera in landing อันนี้ผมแนะนำให้ปิดไว้ เพราะว่าถ้าเราเปิดอ่ะจอมันจะหมุนเว้ยเวลาที่เราตกจากที่สูงแล้วเรากดนั่งอ่ะ โอเค mouse type อันนี้คือเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆพวก cover ด้านหลังเนี้ยจะเอาด้านข้างอย่างเดียวหรือว่าด้านบนหรือว่าจะไม่เอาเลย ผมเอาทั้งคู่ของดีครับอันนี้เพราะว่าเกมนี้มันโยกซ้ายขวาไม่ได้เนาะ mouse breakout ก็ทันทีแต่อันนี้แบบถ้าคนแบบรู้สึกว่าอยากลองแบบอื่นก็ลองได้ครับ ไปกันต่อที่ mouse preset mouse preset คือเวลาที่เราจะแบบ peek ด้วยการแบบกดที่ขวาใกล้ๆ cover อะต้องกด 2 ที่หรือกดทีเดียว ก็ผมใช้เป็น combo ไว้ ต่อไป peek type ก็อันเดิมเนาะคล้ายๆ mouse type เลย Interact reload อันนี้เหมือนใน accessibility ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว invert demolition charge ก็คือเวลา C4 กดที่ซ้ายที่ขวาประมาณนั้นครับ น่าจะนะ vehicle อันนี้ก็ตอนอยู่ในรถอยากให้เมาส์เร็วขึ้นก็ปรับตรงนี้ได้ครับ รวมทั้ง jet และฮออยู่ตรงนี้ Helicopter Control Assist อันนี้คือถ้าเราไม่กด WASD มันจะ hover ไปให้ถ้าเรากด on Aim Relay Control นี่บางที่สมมติว่าเราหันหน้าแล้วมันไม่หันตามอ่ะ คือเจ้าตัวนี้ลองเปิดปิดได้สำหรับรถถัง อันนี้ก็ของรถถังเหมือนกัน Vehicle Boost ผมปรับเป็น hold เนาะกดค้างถึงจะ boost Aim Assist อันนี้ของ controller ก็อันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน แต่ผมเหมือนผมได้ยินเหมือนเห็นเขาแนะนำกันให้ใช้ BF4 นะใน controller เนาะอ่ะ skip campaign ขอ skip ครับ controller skip อ่ะมาต่อกันที่ mouse and keyboard mouse and keyboard ก็อันนี้เป็นความเร็วเมาส์เนาะผมปรับไว้ 30 อ๋อไอ aim sensitivity นี่ของจอยนี่หว่า mouse aim sensitivity คือของ PC เออโอ้เวลาเราเลื่อนเนี่ยมันบอกกันนะว่าใช้ความกว้างขนาดไหนในการ 360 ผมใช้ 30 มาต่อกันที่ control setting uniform infantry aiming นี่ผมปิดไว้ให้แบบเวลา ADS กับเวลา hip fire มันจะเท่าๆกัน แต่นี้แบบปรับตามใจชอบได้พวกนี้นะ Field of View เกมนี้ผมแนะนำให้ 120 เพราะว่าผมปรับ 110 เหมือนแบบเกมอื่นผมใช้ 110 ครับ เกมนี้มันดูไม่กว้างมากอะผมว่า 120 น่าจะกำลังดี ที่เหลือก็ความเร็วเมาส์เนาะ โอเค Sprint อันนี้เป็น toggle หรือ hold ครับ ผมเป็น toggle เนาะทำไมไม่ใช่คำว่าคลิกไม่รู้ Double tap forward to sprint ก็กด W 2ที่ Sprint ก็กดปุ่ม shift ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนใน accessibility เลย ตรงนี้ปรับ hold หรือ toggle ผมเล่น hold เนาะ steady scope เป็น hold หรือ toggle เหมือนกัน อันนี้คือการหายใจ ให้กด shift อันนี้ก็ปรับ zoom อันนี้ parachute อันนี้สำหรับ controller เนาะ skip rewind อันนี้เหมือนใน accessibility ก็คือ gameplay ด้านบนอะคือ setting ของไอ้ Battlefield 6อะมันชอบเอาแบบ gameplay มาใส่ในเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ย มันเลยดูเยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เอาล่ะสำหรับพวก control เสร็จเรียบร้อยเนาะ เราไปดูกันต่อที่ graphic setting กันเลยดีกว่า graphic setting เนี่ยได้เวลาเข้ามาดูในเกมครับ ตอนนี้เนี่ยภาพสวยขนาดนี้เนี่ย อันนี้คือ Low นะ อันนี้คือผมปรับ low ทุกอย่าง จากที่ผมเล่นๆมาก็รู้สึกว่า low ก็เล่นได้นะ แบบมันก็แบบภาพไม่ได้แย่เลยอะสำหรับภาพ low นะ แต่ถ้าปรับ high อะมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับก็มาดูกันว่าปรับยังไงบ้างสำหรับผมตอนแรกผมจะปรับเป็น performance preset อะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นี้ ปรับเป็น custom ไปเลย graphic quality ให้ปรับเป็น low ไปเลยสำหรับผมนะ ผมใช้ low แล้วผมไปกด edit ครับ มา custom อีกทีหนึ่งก็มันจะมีพวกนี้เต็มไปหมดเลยเนาะถ้าเป็น graphic setting เนี่ยมันคือทุกอย่างก็กดเข้ามาใน advanced ปุ๊บ ตรงนี้นะ graphic quality setting เข้ามา texture เนี่ยผมปรับ high เพราะว่ามันคือพวกแบบ texture ใน map อ่ะมันจะสวยขึ้น มันไม่ค่อยกินสเปค filtering ผมก็ปรับ high ถึง ultra ไอ้พวกนี้จะเป็น high ultra mesh นี่ไกลๆผม medium terrain medium undergrowth นี่เหมือนจะเป็นพวกต้นไม้อะไรเงี้ยพวกธรรมชาติอ่ะถ้าใครแบบไม่ชอบพวกแบบธรรมชาติแบบมันไม่ค่อยสวยก็ปรับขึ้นก็ได้ แต่ผมโอเคไม่เป็นไร ที่เหลือ low ให้หมดยกเว้นอันนี้ off ไปเลย อันนี้สำคัญครับ เป็นพวกกระจกบางทีมันจะเห็นตัวเราสะท้อนถ้าเราเปิดไว้แล้วมันกินสเปคด้วย อันนี้เป็นเกี่ยวกับแสงถ้าปิดอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยเนี่ยดูพวกแบบด้านหลังจอได้ ผมแนะนำเป็น low แหละ เพราะว่าถ้าปิดไปเลยมันจะแบบแปลกๆ แต่ถ้าแบบใครอยากได้แบบ competitive แบบยิ่งเห็นชัด off ครับ <laughs> คือผมรู้สึกว่าเวลาผมปรับผมจะอยากได้ทั้งแบบเกมสวยด้วย แต่ก็เห็นคนอยู่อ่ะมันบอกว่าให้ reload เกมเนาะเอาล่ะ World Brightness อันนี้คือความสว่าง ความสว่างนี่ผมว่าสัก 60กำลังดี UI Brightness นี่คือ UI เนาะมันก็คือ UI อ่ะ UI สว่างปรับได้ ถ้าใครแบบชอบแบบมืดๆก็แล้วแต่เลยครับอันนี้ แต่ default คือ 50 Sharpness Sharpness คือความคมของภาพ ผมชี้ให้สัก 70 มันจะเห็นคนชัดเห็นหลายๆอย่างชัด Advanced นี่ก็เป็นพวกความชัด resolution scale อะไรอย่างนี้เนาะ อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มองไกลๆเห็นหรือเปล่า อ่ะ เอาล่ะ มา แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ FPS แบบแตกต่างมากเลยนะ เอาล่ะ Frame Rate Limiter ก็ Limit Frame Rate เนาะ ใครใช้จอเท่าไหร่ก็เปิดไว้ก็ได้ แต่สำหรับผมผมปิดไว้ ถ้าใครเล่นโน้ตบุ๊กผมแนะนำให้เปิด เพราะว่าถ้าเราเปิดให้มันรันแบบ เกิน frame rate ที่เราดันได้อะโน้ตบุ๊กจะร้อนไว เพราะงั้นก็ ปิดไว้ ถ้าเป็นคอม เปิดไว้ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก upscaling อันนี้มีให้เลือกระหว่างเป็นปิดไปเลยกับ DLSS ผมเลือกเป็น DLSS แล้วก็ Quality Frame Gen ผมเปิด คือถึงแม้ว่าถ้าเราไม่เปิด Frame Gen ตอนเนี้ยผมไม่เปิด Frame Gen ผมกดอัดไปด้วย frame rate ผมอยู่ที่ 150 ผมใช้จอ 500 เฮิร์ตซ์คือเวลาเราปรับไอ้ Frame Generation อะสิ่งที่จะเป็นข้อเสียก็คือเมาส์จะหน่วงครับ จะรู้สึกเลยว่าเมาส์หน่วงแบบเฮ้ยแบบสำหรับบางคนนะ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเปิด Frame Gen แล้วเมาส์หน่วง แต่ระหว่างเมาส์หน่วงกับภาพลื่น ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมยอมให้ภาพลื่นดีกว่าเมาส์หน่วง คือมันไม่ได้หน่วงแบบหน่วงถึงขั้นเล่นไม่ได้ ผมเลยเปิด Frame Gen Fuji Frame ผมเปิดไว้ตัว Frame Gen ถ้าใครแบบไม่มี เพราะว่าไม่ได้ใช้ 40 เพราะ Frame Gen เป็นเทคโนโลยีของ 40 ขึ้นไปครับ ส่วนถ้าใครมี 50 ขึ้นไปยินดีด้วย คุณจะได้ใช้ Multi Frame Gen น่าจะลื่นมาก แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Multi Frame Gen Latency มันจะเยอะขนาดไหน แล้วก็ Performance Overlay ผมเปิดเป็น Simple ไว้ มันจะขึ้นขวาบนเนาะ ผมยังไม่เคย test เรื่อง Performance Overlay แล้วมันบอก latency ตรงไหมอย่างตอนนี้มันบอกว่า latency 0อ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแบบมันคือ latency จริงๆไหมนี่ก็ไม่แน่ใจ แต่จากที่ผมเล่นมาเออเปิด frame gen ผมไม่ค่อยรู้สึกนะเรื่อง latency แล้วได้ภาพลื่นด้วย แต่บางทีมันจะมี ghosting นิดหน่อยก็คือมันจะเห็นเป็นเหมือนแบบเป็นเงาเงาๆอ่ะ อันนั้นคือเพราะ frame gen ครับ frame gen จะดีก็ต่อเมื่อ frame rate เราสูงอยู่แล้วเกิน100 120เนี่ย แล้วเราเปิด frame gen ผมว่าอันเนี้ยโอเค โอเค Open Overlay เป็น simple ไปเนาะสำหรับผม เอาล่ะ Camera setting ก็เหมือน accessibility ด้านบนเลยเนาะเราเคยปรับละ ผมเลือก 120 FOV เราปรับ max มาเลย อันนี้ปืนเห็นแบบอ้วนหรือว่าเอาแบบปกติ ผมรู้สึกว่าผมชอบแบบ wide narrow คือแบบปืนมันจะดูใกล้ๆ wide ปืนจะห่างหน่อย motion blur ปิดปิดปิดอันนี้พวกนี้ปิดเนาะอันนี้เราเคยบอกละ มันคืออยู่ตรง gameplay แหละ เอาล่ะ ตรง display ผมแนะนำเป็น full screen แต่ผมเล่นเป็น borderless เพราะผมอัดคลิปอยู่ แล้วก็แบบบางทีพับจอบ่อยด้วย ถ้าใครชอบพับจอก็ borderless ใครอยากได้แบบจริงจัง gaming ก็ full screen ครับ vertical sync ปิดซะ อันนี้ทำให้เกมหน่วงครับ ใครแบบ อุ้ยทำไมเกมมันหน่วงๆวะ vertical sync เป็นตัวร้ายหรือเปล่า ก็ดูดีๆใครชอบภาพอ้วนเหมือนจะปรับได้นะเกมนี้เนี่ยแบบพวก4ต่อ3ปรับได้ แต่ผมไม่ครับ ผมเล่นจอแบบ native 2K 500 Hz อย่างนี้ดีกว่า เอาล่ะ HUD มาดูกันที่ HUD ดีกว่า HUD เนี่ยคือพวกแบบเลือดเหลือเท่าไหร่กระสุนเหลือเท่าไหร่ Infantry HUD motion HUD ให้มันแบบขยับไหมไม่ของพวกรถขยับไหมไม่ ที่เหลือก็เปิดเป็นเดิมสมมติว่าแต่ว่าถ้าใครอยากได้ immersive ก็ปิดครับ Switch filter นี่ผมปิดไว้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไร มันบอกว่ามันเกี่ยวกับพวก realistic soldier lighting อาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบตอนเข้าออกอาคารหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจสำหรับใครที่รู้ว่า switch filter คืออะไรฝากบอกด้วย โอเค อันนี้สำคัญนั่นก็คือ Kill Feed Kill Feed เนี่ยผมแนะนำให้เปิด all ไปเลย แล้วมันจะบอกทั้ง map ครับ ถ้าเราปรับแค่ squad and nearby อ่ะมันจะเป็นแค่ใกล้ๆ อันนี้แล้วแต่คนแต่ว่าผมชอบปรับแบบ all เราจะได้รู้ตลอดเลยว่าใครตายบ้าง ตายตรงไหนคนแบบตายรัวๆหรือเปล่า มันจะขึ้น kill feed ขวาบนเลยครับถ้าเปิด all แต่ถ้าเปิดแค่ squad nearby มันจะมีแค่ใกล้ๆ มันถึงจะแจ้งเตือนไอคอน kill feed เปิดเนาะ อันนี้ก็เปิด เออ ขอโทษครับผม AFK แต่อันนี้มันห้อง bot ไม่เป็นไรหรือเปล่า minimap ผมเปิด large ไปครับ จะดีกว่า เพราะว่าเกมนี้แบบ minimap มันสำคัญอะแบบเวลาเราดูคนแบบยิงกันอะไรเงี้ย minimap ช่วยเยอะมากอ๋อไปต่อกันที่ advanced HUD setting เนาะ อันนี้ background opacity ก็ของ minimap เนาะ ผมใช้ default ไปแหละเอ้ย 90 view rotation อันนี้คือ minimap หมุนไหม ผมไม่ชอบให้มันหมุนครับ ผมก็เลย off ไว้อันนี้ความกว้างความห่างของ minimap ก็จริงๆแล้วสักแบบเอาไกลๆไปก็ดี มันจะเห็นไกลๆ อันนี้ตอนอยู่บนอากาศนี้ตอนอยู่บนรถเนาะ อันนี้ Big Map คือตอนกด M บางทีแบบบางคนชอบกด M ด้วยวิ่งไปด้วยอะไรอย่างงี้ ก็ปรับบางๆก็ได้ ผมสัก 50 น่าจะเลยดี อันนี้คือพวกแบบมีใครหยิบของเราไปอะไรเอ่ยยังไงแบบคนอื่นมี item ตรงไหน อันนี้ก็ช่วยเห็นของได้ดีขึ้น นี่ผมแนะนำให้ปิดไปเพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บมันจะไม่เห็นอะไรเลยว่าเพื่อนชื่ออะไรเพื่อนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเข็มทิศครับ ผมชี้ให้เปิดจะได้แบบบางทีคุยกับเพื่อน เอ้ยแบบมันอยู่ทิศนี้นะทิศ N E W S เปิดไว้ก็ดี ที่เหลือก็อันนี้กดปุ่มอะไรยังไงเนาะ Audio setting ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย ผมปรับแค่ตรงนี้ครับ Sound System ให้เป็น Headphone ผมใช้หูฟังเนาะ แล้วก็ Audio Mix ผมปรับเป็น Wall Tape VAL ตั้งแต่เกมภาคเก่าๆแล้วผมใช้ Setting Wall Tape เสมอเลย อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ Audio in Background พับจอแล้วให้เสียงมันรันอยู่ไหม ผมเปิดเป็น on อันนี้ Voice Chat เนาะ ใครแบบเจอคน toxic คนแซบก็ปิดไปแต่ผมเปิดไว้บางทีก็ฮาๆดี Push to Talk กดอะไรกด Cap Lock พูดเนาะ อันนี้เป็น default Voice Chat Position อันนี้คือแบบได้ยินจากไหนอ่ะเอ้ยอันนี้ดูน่าสนใจแฮะ อันนี้ Gain Compression อันนี้ปรับให้เสียงคนอื่นเบากว่าคนในตี้ เออ อันนี้ก็ดีฮะ อันนี้ก็หูวิงเนาะ Subtitle แล้วก็มี Radio Music เอาละ Audio เสร็จเรียบร้อย มาต่อกันที่ System อันนี้จะเป็นของพวก Map ครับ ว่าแบบอยู่ map ไหนอะไรยังไงสำหรับตอนที่เราไปเล่น Portal เนาะ อันนี้ Console เผื่อเปิดไว้ใครจะได้ใช้อะไรแบบพวกแบบโชว์ FPS อะไรงี้ก็เหมือนจะใช้ Command ได้ ถ้าใครอยากเฟี้ยวนะ ก็เปิดอันนี้ใช้ได้ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ setting เยอะมาก setting เกมนี้ แต่ถ้าอยากให้ผมสรุปแบบเร็วๆว่าอะไรสำคัญบ้างก็เร็วๆเลยนะ ก็คืออย่างแรกครับไปที่ accessibility camera effect ปิด world motion blur weapon motion blur camera shake camera bobbing เป็น on แล้วก็ chromatic กับ infantry crosshair เป็น off แค่ปิดพวกเนี้ยก็ช่วยได้เยอะแล้วสำหรับพวก motion blur นะ แล้วก็กราฟิกเข้ามากด graphic quality แล้วปรับเป็น low แค่นั้นพร้อมเล่นเลยสำหรับคนที่แบบอุ้ยอยากเล่นไวๆนะ อ๋ออย่าลืมปรับ FOV ครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เหลือมันเป็นแบบเล็กน้อยอ่ะโอเคตอนนี้ครับสำหรับ Battlefield Setting ยาวมาก Setting Vehicle อีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนที่เล่นเจ็ตก็มาดูครับ ให้ไปที่ Mouse and Keyboard แล้ว Vehicle Setting ใช่ไหม Control Setting ตรงนี้เนี่ยมันจะมี Setting หนึ่งที่ผมหานานมาก นั่นก็คือ Third Person Aircraft Camera Roll ครับ เวลาเราเล่นเจ็ตถ้าเราไม่ชอบแบบให้เจ็ตมันหมุนอะให้เปิดให้ Setting อันเนี้ยเป็น off อันนี้อันเดียวเลย ที่เหลือก็เป็นพวก FOV Sensitivity เนาะแต่ผมหาอันนี้มานานมากไอ้ Setting อันเนี้ยที่ทำให้เจ็ตไม่หมุนเวลาเราขี่ Third Person โดยรวม setting ของ BF คือเท่านี้ครับ จากประสบการณ์วันแรก 2-3 ชั่วโมงแรก เซิร์ฟไม่ล่มทุกอย่างโอเค แฮกก็น่าจะไม่ค่อยมีเพราะว่ามันเกมแพง ขอให้เป็นอย่างนั้น ถ้าแฮกเยอะเดี๋ยวเราก็คงหนีไปอยู่เซิร์ฟ community แล้วก็คอยให้แบบแอดมินของแต่ละห้องแต่ละเซิร์ฟแบนกันเองก็เรามีทางออกอยู่ โดยรวมคือแฮปปี้ครับสำหรับ Battlefield 6 ในตอนนี้ แล้วสำหรับใครที่ไม่มีงบซื้อเกมแบบเกมเต็มมัน 2,000 เนาะก็สามารถแบบหา key แบบพวกคีย์การ์ดจอคีย์ Intel อะไรอย่างงี้ได้ มันจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆที่ผมเห็นเขาขายกันนะ หรือว่าถ้าอยากแบบสนับสนุนเกมด้วยการ Subscribe EA Play Pro ก็ได้ และอย่าลืมใช้โค้ด NSR เวลาเราซื้อเกมใน EA ด้วยนะ สามารถสนับสนุนผมได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาดู setting จนถึงตอนนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะไล่ลงคลิปพวก BF รัวๆเลยน่าย้ายมาเล่นเกมนี้สักพัก